สวัสดีครับผมออฟ XCMG นะครับ ส่วนถ้าวันนี้จะมาแนะนำตัวเครื่องจักรนะครับเป็นรถรีไซเคิลนะครับของ XCMG นะฮะรุ่น XLZ 2303 นะครับ ทีนี้ ก็เดี๋ยวลองดูรอบๆคันก่อน สเปคนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับ600แรงม้านะฮะฟันกัดทั้งหมด184ซี่นะครับกัดกว้างได้2 เมตร 3กัดลึกได้40 เซนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงช่วง นี่ครับฟันกัด อันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับอันนี้จะสักประมาณเกือบ250 ชั่วโมงได้ นี่นะฮะตรงนี้ ฟันกัดอยู่ตรงนี้นะครับช่วงนี้ นะฮะแล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับช่วงกุญแจนี่เป็น ถ้าเราบิดกุญแจทางฝั่งเนี้ยก็คือจะเป็นตัวปั๊มน้ำแรงไว้สำหรับฉีดไล่ปูนในช่วง ฟันเพื่อล้างทำความสะอาด แล้วถ้าเราบิดมาทางเนี้ย ก็จะมีกล่องควบคุมเพื่อกดดูฟันทีละจุดว่ามีส่วนไหนสึกไปแล้วบ้างนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรา ตามกันขึ้นไปดูห้องภายในคนขับกัน
ถ้ามัน2 ปี
ลองดูปุ่ม ควบคุมนะครับประมาณนี้นะฮะห้องคนขับ จะสังเกตได้ว่า ตรงนี้เป็นหน้าจอ โอเค จะสังเกตได้ว่าตรงนี้ปุ่มเราไม่ได้ใช้แบบเป็นระบบไฟฟ้ามากนะครับ จึงทำให้เวลาเราใช้งานไปนานๆแล้วเนี่ย การบำรุงรักษาหรือการซ่อมบำรุงเรื่องปุ่มต่างๆเนี่ยก็จะง่ายส่วนตรงไหนเสียก็ปรับเปลี่ยนแค่จุดนั้นไม่ต้องยกแผงแบบระบบไฟฟ้าซึ่งตรงนั้นค่าใช้จ่ายจะสูงมาก นะอันนี้ก็เป็นจุดดี ในการเรื่องของการบำรุงรักษาและการดูแลนะครับโอเคภายในมีเท่านี้เดี๋ยวเราไปคุยกับ ผู้ใช้งาน นะครับว่า ใช้งานจุดไหนมาแล้วบ้าง อันนี้ คุณหนุ่ม นะครับเป็น คนขับรถ รีไซเคิลคันนี้นะฮะผ่าน ก็ใช้งานมาทั้งหมดสักประมาณสัก250 ชั่วโมงได้
ใช่
ก่อนหน้านี้ไปกัดที่ไหนมาบ้างครับ
กัดที่ท่าจีน
กัดที่ท่าจีนท่าจีนนี่เป็นงาน กัดแบบไหนครับลักษณะงาน
เป็นงานก็คือเอาหินคลุก เทบนไอ้ลาดยางแล้วก็กัด
โอเคงั้นกัดไปกี่กิโล
ตอนนั้นที่กัดไป กิโล200 เมตร
กิโลกับอีก200 เมตรนะครับประสิทธิภาพในการกัดจบงานแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับ
โอเค ทีนี้เหมือนได้ว่ามีอะไรนะฮะเท่าที่ได้ข้อมูลมาไปกัดชั้นสแลก
ใช่ครับ
ที่
ที่ชลบุรีครับ
ชลบุรีชั้นสแลกนี่คืออะไรครับ
ก็คือมันเป็นไอ้วัสดุที่ ใช้แทนหินคลุกอะครับ
ใช้แทนหินคลุก
ใช่มันเป็นเหมือนไอ้หินผสมเหล็ก
เหมือนหินผสมเหล็กคือแข็ง
อ่า แข็ง
แล้วเราก็ไปกัด
ใช่ครับ
โอ้แล้วรถเราเป็นไงบ้างพอกัดแล้วผ่าน
ผ่าน คอได้ปกติ
โอเคทีนี้ หลังจากลองได้ทดสอบการใช้งานไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพการกัดหรือความนิ่งของตัวรถมุมมองของทางคนขับว่ายังไงบ้างครับ
ก็ปกติครับโอเค
ปกติใช้ดี
ใช้ดี
เห็นว่ารถเวลากัดในจุดที่พื้นแข็งมากๆเนี่ยคือนิ่งมากเหรอฮะ
นิ่งครับ จะไม่กระโดดเหมือนรุ่น
ไม่กระโดดเหมือนรุ่นอื่นๆ โอเคถ้างั้นตรงนี้เดี๋ยวขอบคุณคุณหนุ่มมากครับ ส่วนทาง XCMG นะครับ China Machine เนี่ยยังมีเครื่องจักรอีกหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขุดรถบดรถเกรดงานคอนกรีต รถเครนนะฮะงาน construction เกือบทั้งหมด นะครับก็ขอฝาก ทางแบรนด์ XCMG China Machine ไว้ด้วยนะครับส่วนผมนะครับชื่ออ๊อฟ กันตพัฒน์นะครับ เบอร์ติดต่อนะฮะ 094-949-2644 นะครับมีอะไรตรงไหนติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็โทรมาได้ครับหรือ add ไลน์มาที่เบอร์ตามที่บอกข้างต้นได้เลยโอเคตรงนี้ขอบคุณมากครับ